สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ จะนำท่านผู้ฟังทุกท่านมารับฟัง การทำบุญให้คนตาย ธรรมเนียมปฏิบัติต่อผู้ละโลกไปแล้ว ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ เรื่องของบุญกรรม ดวงชะตา เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ควรใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ ทั้งนี้การกระทำของเราทุกๆ อย่าง มักเป็นตัวกำหนดชีวิตของเรา ควรมีสติและดำเนินชีวิตอย่างไม่ประมาท เราเชื่อว่าทุกๆ คนจะมีความสุขกับทุกๆ เรื่องได้ค่ะ ตายแล้วไปไหน ชีวิตหลังความตายเป็นอย่างไร การทำบุญให้คนตาย ธรรมเนียมปฏิบัติต่อผู้ละโลกไปแล้ว การทำบุญให้คนตายตามหลักผู้รู้ที่สมบูรณ์ หลังจากที่ญาติมิตรล่วงลับไปแล้ว มีสิ่งที่คนเป็นอยู่ต้องศึกษาเพิ่มเติมเพื่อประโยชน์อย่างยิ่งต่อผู้ตาย คือการปฏิบัติตามธรรมเนียมของท่านผู้รู้ที่สมบูรณ์ ท่านผู้ฟังทุกท่านลองพิจารณาดูนะคะ 1. ไม่พึงสวดอ้อนวอนให้ไปดี หรือสาปแช่งให้ผู้ตายไปไม่ดี ในบางลัทธิศาสนา มีการสวดอ้อนวอนให้ผู้ตาย เพื่อหวังให้ผู้ตายไปแล้ว ได้ไปอยู่ร่วมกับเทพเจ้าของตน หรือไม่ก็สวดสาปแช่งศัตรูให้ไปสู่อบาย ซึ่งการกระทำดังกล่าวนั้น นอกจากจะไม่มีประโยชน์ ยังทำให้จิตใจผู้ทำเศร้าหมองด้วย โมหะด้วย เพราะผู้ทำกรรมใดไว้ในโลกนี้ ก็ย่อมต้องเสวยผลแห่งกรรมที่ตนทำเองทั้งโลกนี้และโลกหน้า การทำเพียงสวดอ้อนวอนจึงไม่มีประโยชน์อะไร 2. พึงทำบุญอุทิศให้ การทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับ ถือว่าเป็นหน้าที่หนึ่งของคนที่ยังเป็นอยู่ทีเดียว เป็นสิ่งที่คนทุกชาติ ทุกศาสนาควรศึกษาไว้ให้ถูกต้อง ทั้งนี้เพราะผู้ที่ล่วงลับไปแล้วในภูมิอื่น เว้นมนุษย์ และสัตว์ดิรัจฉาน ไม่มีการทำมาหากินเลย ผู้ล่วงลับไปจะมีสภาพความเป็นอยู่อย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับกรรมดี กรรมชั่วที่ตนเองกระทำตอนเป็นมนุษย์ และเพราะอาศัยการทำบุญอุทิศให้ของผู้ที่ยังเป็นอยู่ในโลกมนุษย์นี้เท่านั้น การทำบุญอุทิศให้ ก็ต้องทำกับผู้ที่มีศีล มีธรรมเท่านั้น เช่น พระภิกษุ สามเณร อุบาสก อุบาสิกา โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เข้าถึงพระรัตนตรัย บุญนั้นจึงจะถึงแก่ผู้ตายไปอย่างแน่นอน ตามภูมิ ตามกำเนิดที่สามารถรับผลบุญที่อุทิศให้ แต่ถ้าทำกับผู้รับที่ไม่มีศีลธรรม บุญก็จะไม่ถึงแก่ผู้ตาย ส่วนกิจอื่น เช่น การร้องไห้คร่ำครวญ การแสดงอาการเศร้าโศก การสวดอ้อนวอนฝากกับเทพเจ้า การเล่นมหรสพเป็นต้น ซึ่งบางท้องถิ่นยังนิยมทำกันจนเป็นประเพณี เป็นต้นว่า การจ้างนักร้องมาร้องเพลงเศร้า เช่น มอญครวญ มอญร้องไห้ การร้องไห้หน้าศพถือเป็นการไม่สมควรเลย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าไม่สมควรทำเลย เพราะไม่มีประโยชน์อะไรทั้งแก่ผู้เป็นอยู่และผู้ตาย มีแต่จะสิ้นเปลืองไป และเป็นแบบอย่างที่ไม่ดี นอกจากไม่ได้บุญกุศลอะไรแล้ว ซ้ำร้ายยังทำจิตใจให้เศร้าหมองด้วย บาปอกุศลทั้งฝ่ายคนเป็นอยู่และผู้ตายไปอีกด้วย เพราะทำไปด้วยความเห็นผิด เข้าใจผิด วิธีอุทิศบุญให้ถึงแก่ผู้ตาย นอกจากนี้ในคัมภีร์ชั้นอรรถกถายังแสดงว่า ทักษิณาคือผลบุญที่ญาติสาโลหิตอุทิศให้ ย่อมสำเร็จผลให้เป็นสมบัติ มีอาหารที่พักเครื่องนุ่งห่มเป็นต้น แก่ผู้ล่วงลับในขณะนั้นได้ ก็ด้วยองค์ประกอบสามประการ คือ 1. ด้วยการถึงพร้อมแห่งทักขิไณยบุคคล เช่น พระภิกษุ สามเณร ผู้มีศีลบริสุทธิ์ 2. ด้วยการอุทิศของทายกทั้งหลาย 3. ด้วยการอนุโมทนาด้วยตนเองของเปรตทั้งหลาย ในองค์ประกอบทั้งสามนั้น องค์ที่หนึ่งและสองขาดไม่ได้ ส่วนองค์ที่สามขาดได้ เพราะแม้เปรตจะไม่อนุโมทนาบุญด้วยตนเอง บุญที่ญาติอุทิศให้ก็ยังคงไปถึงได้บ้าง หากมีผู้สงสัยว่า เปรตจำพวกไหนบ้างที่สามารถได้รับผลบุญที่หมู่ญาติอุทิศให้ พระอรรถกถาจารย์ตอบว่า ฐานะใดตรัสไว้ว่า ดูก่อนพราหมณ์ ทานนั้นย่อมสำเร็จผลแก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่ในปิตติวิสัยใด ปิตติวิสัยนั้นแล เป็นฐานะดังนี้ ทักษิณาที่สำเร็จผลในฐานะนั้น อันแตกต่างกันโดยประเภทแห่งเปรต มีคุปปิปาสิกขเปรต วันตาสาเปรต ปรทัตตูปชีวีเปรต และนิชฌามตัณหิเปรต เป็นต้น ก็ตรัสว่าย่อมสำเร็จผลโดยฐานะ สรุปคือ เปรตทุกจำพวกสามารถได้รับผลบุญที่ญาติมิตรอุทิศให้ได้ ข้อที่ควรคำนึงของผู้จะตาย หากข้อความข้างต้นนี้มีสิ่งที่น่าพิจารณาอยู่ว่า ถ้าผู้ตายสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ ไม่เคยศึกษาธรรมะในพระพุทธศาสนาเลย หรือศึกษาแต่ผิวเผิน เพราะความไม่ใส่ใจ ไม่ทุ่มเทในการประกอบบุญกุศลในโลกนี้ เมื่อละโลกไปแล้ว แม้มีผู้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ แต่ตนอนุโมทนาบุญไม่เป็น ก็ย่อมไม่ได้รับส่วนบุญเท่าที่ควร นี่เป็นข้อผิดพลาดของตนคือผู้ตาย ญาติไม่ทำบุญให้ก็อดเหมือนเดิม หรือลูกหลานทะเลาะกันเรื่องแบ่งสมบัติ ซึ่งเราได้เห็นได้ยินกันอยู่ทั่วไป พ่อแม่จวนตาย ลูกหลานแย่งสมบัติกัน บางทีฆ่ากันตายก่อนพ่อแม่ก็มี ตนเองก็ต้องมาทุกข์ใจก่อนตาย เพราะสมบัติของตนเองเป็นเหตุ เมื่อตายไปจึงไม่มีใครอุทิศส่วนกุศลให้เลย เพราะตนเองมิได้คบหาบัณฑิตทางธรรม และไม่เคยทำแบบอย่างเช่นนี้ไว้ให้ลูกหลานดูเลย นี่เป็นข้อผิดพลาดของตนเอง และข้อสุดท้าย แม้บุตรธิดาทำบุญอุทิศให้ แต่ทำไม่ถูกเนื้อนาบุญ เช่น ทำบุญกับผู้ทุศีล มีความเห็นผิด ไม่เชื่อกรรม ผลของกรรม นรกสวรรค์เป็นต้น ทั้งนี้ก็เพราะสมัยที่ผู้ตายยังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ก็ไม่เคยศึกษาธรรมะในพระพุทธศาสนาเลย ไม่เข้าหาพระภิกษุสามเณร ผู้รู้ ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ซึ่งสามารถชี้แจงในโลกนี้ โลกหน้าได้กระจ่างชัด แต่กลับไปคบหานักบวชอื่น หรือพระภิกษุ และพุทธศาสนิกชนที่ไม่เชื่อเรื่องโลกนี้ โลกหน้า จึงไม่ฉลาดในวิธีอุทิศส่วนกุศล บุตรธิดาจึงได้แบบอย่างที่ไม่ถูกต้องตามตนเอง เมื่อถึงคราวต้องการอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ตาย จึงทำไม่ถูกวิธีเช่นกัน นี่ก็เป็นข้อผิดพลาดของตนเอง วันและสถานที่ที่ควรทำบุญให้เป็นพิเศษ วันหรือโอกาสที่ควรทำบุญอุทิศให้ผู้ล่วงลับไปแล้วเป็นพิเศษ ที่คนสมัยโบราณผู้มีปัญญานิยมทำกัน ตามภูมิรู้ ภูมิธรรม ที่ได้ศึกษาค้นคว้ามาจากอดีต ด้วยความพากเพียรทางจิต อันประกอบไปด้วยเหตุผลที่ตนเห็นมาเอง มิใช่เป็นเพียงแค่ความเชื่อ แต่ปัจจุบันเหตุผลดังกล่าวได้หายสาบสูญไป จึงเหลือเพียงความเชื่อตามปัญญาของคนสมัยโบราณ แต่ก็ถือได้ว่าเป็นประเพณีนิยมที่ดีงามที่น่าทำสืบๆ กันไป เพื่อเป็นแบบแผนให้กับอนุชนรุ่นหลัง วันสำคัญดังกล่าวได้แก่ วันพระ วันครบรอบวันตาย 7 วัน 50 วัน 100 วัน การทำบุญในสถานที่ที่เกิดอุบัติเหตุ ซึ่งมีเหตุผลดังต่อไปนี้ วันพระ เฉพาะวันพระขึ้น 15 ค่ำ เป็นวันที่ยมโลกนรกหยุดทัณฑ์ทรมานให้สัตว์นรก 1 วัน โลกมนุษย์ สัตว์นรกมีทุกขเวทนาเบาบางลง จึงมีโอกาสระลึกถึงบุญกุศลที่ตนทำและอนุโมทนาส่วนบุญที่ผู้อื่นอุทิศให้ได้เต็มที่ ส่วนญาติที่เกิดเป็นเทวดาก็จะนิยมมาฟังธรรมในวันพระ และตรวจดูการทำบุญกุศลและอนุโมทนากับผู้ที่ทำความดีในโลกนี้ ดังนั้น ญาติหรือมิตรสหายที่อยู่ในโลกนี้ จึงควรสละเวลามาทำบุญในวันพระ ให้กับผู้มีอุปการะคุณของตนเอง เพื่อเป็นแบบแผนที่ดีงามให้กับอนุชนรุ่นหลัง โดยเฉพาะบุตร ธิดาของตน เพราะเมื่อถึงคราวตนเองละโลกนี้ไปแล้ว บุตร ธิดาก็จะได้ทำบุญอุทิศให้บ้าง หากเราไม่ทำเป็นแบบอย่างไว้ เมื่อเราล่วงลับไปแล้ว ก็จะไม่มีบุญให้ได้รับความสุขในภพหน้า และไม่มีใครอุทิศส่วนบุญให้ด้วย วันครบรอบวันตาย 7 วัน ในกรณีที่ผู้ตายไปแล้ว เป็นผู้ที่ทำกรรมดีและชั่วไม่มากพอ บุญบาปที่ตนได้ทำในโลกนี้ยังไม่ส่งผลทันที ผู้ตายจะวนเวียนอยู่ 7 วัน เพื่อให้มีโอกาสระลึกถึงบุญกุศลได้ และเจ้าหน้าที่ยมโลกกำลังผลัดเปลี่ยนเวรกัน ระหว่างที่รอเจ้าหน้าที่ซึ่งจะพาตัวไปยมโลกนรก หากผู้ตายระลึกถึงบุญกุศลที่ตนเคยทำได้ หรือญาติมิตรทำบุญอุทิศให้อย่างถูกวิธี และอนุโมทนาบุญ ผลบุญนั้นก็จะพาไปเกิดในที่ที่ดีๆ โดยไม่ต้องไปยมโลกนรก อุสธนรก หรือมหานรก อนึ่ง ผู้ตายที่ทำบาปกรรมไว้ เมื่อครบ 7 วัน ผู้ตายต้องกลับมา ณ สถานที่ตาย หากเห็นญาติมิตรทำบุญให้ ก็จะอนุโมทนาบุญ และจะไปสู่สุคติได้ วันครบรอบวันตาย 50 วัน ในกรณีที่ผู้ตายถูกเจ้าหน้าที่ยมโลกพาไปยมโลกแล้ว ช่วงระหว่างเวลา 50 วันหลังตาย คือช่วงเวลาที่ผู้ตายกำลังรอคอยลำดับคิวการพิพากษา ตั้งแต่ถูกลากตัวไปจากมนุษย์โลก ผ่านประตูยมโลก อยู่หน้าลานรอขานชื่อเพื่อเข้าพบพญายมราช วันครบรอบวันตาย 100 วัน ช่วงเวลาระหว่าง 51 ถึง 100 วัน คือช่วงกำลังถูกพิพากษา พระยายมราชจะซักถามความประพฤติตอนสมัยเป็นมนุษย์ และจะส่งไปเกิดเป็นอะไรต่ออะไร เช่น ไปเกิดในยมโลก อุสธนรก และมหานรก ไปเป็นมนุษย์ ไปเป็นเทวดา เป็นเปรต อสุรกาย สัตว์ดิรัจฉาน ตามกรรมที่ปรากฏเป็นภาพหน้าบัลลังก์ของพระยายมราช ช่วงนี้ถ้าญาติอุทิศบุญให้ก็ยังรับบุญได้ นี่เป็นหลักการส่วนใหญ่ มิใช่ทั้งหมด เพราะฉะนั้น ญาติมิตรผู้ยังเป็นอยู่ในโลกมนุษย์ จึงควรศึกษาวิธีอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ถูกวิธี และรีบทำบุญทุกบุญอย่างเต็มกำลัง และอุทิศส่วนกุศลให้ในวันดังกล่าว นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ